สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมสิพามาชมนะครับ เป็นราวตู้นวดซิ่งของ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้ลูกค้าได้ยกตู้สองนิ้วแล้วนะครับ ก็ได้สั่งสามราวนะครับ เท่ากับว่าใส่ ราวแต่งสามราวนะครับ แล้วก็ราวเดิมสามราวนะครับ ราวเดิมสามราวก็บ่ต้องตัดนิ้วเด้นะครับ ก็สิพอดีกันแน่นะครับผม สเต็ปนี้จวดแน่นอนนะครับ ผมลองใส่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้สิพาเบิ่งนะครับข้อแตกต่างระหว่าง ราวซิ่งกับราวเดิมนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ระยะห่างของนิ้วนวดนะครับ ราวซิ่งจะห่างกว่านะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ตู้เบานะครับ ก็อารมณ์เดียวกันกับประมาณเราตัดนิ้วนะครับ แต่ว่า ราวแบนสิต่ำกว่านะครับผม จะได้ห่างกว่าแล้วก็ต่ำกว่านะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ นิ้วนวดสิต่ำกว่ากันนะครับ เพราะว่าเหล็กนี่มันเป็นเหล็กกลมนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กแบนนะครับ ระยะก็เลยต่ำกว่ากันนะครับ ตัวนี้ก็สิห่างกันประมาณสิบสองเซนนะครับ ของผมนะครับ รวมทั้งหมดมันสิเป็นสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นราวเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นของเก่าลูกค้านะครับ เพิ่นตัดนิ้วมาแล้วนะครับ ตัวนี้นิ้วมันก็สึกแล้วนะครับ ความสูงก็สิประมาณนี้ครับ ถ้าใส่แล้วนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ จวดแน่นอนนะครับ สเต็ปนี้ ครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ